ถูกถูกไหมปะ
ใจผมจะเปิดสักสองแสนห้าพันแสนเก้าห้าอะไรเงี้ย
อืม
โอ้ ไม่กอด
พายุมาไงต้องรีบรีบขาย
เอาไปเท่ากัน
เออ
ถ้าพี่ชอบคลิปผมอะฝากกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่ง และที่สำคัญอย่าลืมกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ถ้าไม่มีกำลังใจจากพวกพี่ ก็คงไม่มีคลิปดีๆให้พวกพี่ได้ชมต่อไป อย่าลืมนะเว้ย กดดิ รออะไร กดดิ
สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับนนท์ยิ้มหวานกับร้านเฮียตี๋จัดให้ ที เอส Big Bike ของเราเช่นเคยวันนี้
เออมาแล้ว
ฝนจะตกแล้วมันมาแล้ว
ดูดูเนี่ยดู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  อือหือ
อุ้ยมันตึบ อุ้ยวันนี้เราก็มีลดราคาแบบอุ้ยอุ้ยมาเหมือนกัน
ราคาท้าพายุนะ
ราคาท้าพายุคันนี้เป็น Ducati Monster ปีสองพันสิบห้า
อืม
สีดำ รถคันหลังจะมาถอยกลับไปเหมือนเดิมกูรีวิวรถอยู่ปีสองพันสิบห้าคันนี้นะ ดูของแต่งสิโอ้สีดำ dark ทั้งคันมืดเหมือนฟ้าเลยกระจกปลายแฮนด์ ซี อาร์ จี ท่อเดิน slip-on เป็น เอส ซี ไทเทเนียมของแท้ เอส ซี แท้ รถสีดำด้าน ดำเงาฉ่ำวาวโคตรสวยตกลงจะดำด้านหรือดำเงาวะ กันล้มมี กันล้มมีกันล้มล้อหน้าก็มี ที่ใส่ Spoon ก็มี นี่กันดิดก็มี เหมาะกับหน้าฝนช่วงนี้มาก
เรียกว่าครบอ่ะ
ครบ ไปดูไม้กัน ไม่ สามหมื่นหนึ่งพันโล เติบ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  โอ้ โอ้ ขออภัยเจ้าแม่เลยครับ ไหว้ก่อนไม่ได้เลยเดี๋ยวเจ้าแม่ลงโทษ คันนี้นะ Ducati Monster ปีสองพันสิบห้าเปิดราคาอยู่ที่ เล้าๆเลย หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท
หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพันบาท
หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเออ กระจก ซี ไอ จี แท้ด้วยยังไม่ล็อกเฉยๆเมื่อกี้มันห้อยออกมา มาแล้ว บอสเดินมา บอสเดินมา
อ่ะ
อันนี้เป็น gsx-s1000 gsx-s1000 ตัวนี้เป็นตัวปีสองพันสิบห้านะ ชิวแต่งมีแล้ว
อืม
ชิวแต่งมีชิวแต่งมีแล้วโช้คสีทองโคตรสวยกระล้มหน้า อาร์ เอ็น จี กระล้มกลาง อาร์ เอ็น จี ท่อเป็นท่อ เอ อาร์ Upstate Racing เจยงแต่งมีเลย อยู่เลยครับ มาแล้ว มาแล้ว
มาแล้วต้องรีวิวครับเปิดแล้วเปิดแล้ว
อันนี้แบบว่าเอาราคาแบบสุดจัดประหลัดบอกไปเลยพี่ จบปีสองพันสิบห้า
เพิ่งมา เหนื่อยเลยรีบ ออกไปจากบ้านส้มเมื่อกี้
อืม
เฮ้ย
<laughs>
แล้วเพิ่งจอดตะกี้เลย
โอ้โหโอ้โห
อุ้ย ว่าแบบว่า
หลังไม่ค่อยดี
มีอาการแบบ
Yellow House
เหี้ยเล่นขี้ก็
yellow ครับ เออเฮ้ย orange house orange house
เอ้ย
อ่า
เมื่อคืนนี่
เอาว่าไป เมื่อคืนนี่ไง
เมื่อคืนนี่หนักหน่วงนักกระดอยไดโว่น่ะ
น้อยๆนะเจอได้ สงสารมันนะไม่อยากไม่อยากแกล้งมันเยอะจริงๆแล้วอะ
อ่ะบุญมี เดี๋ยวเรา นั่งรถเมล์กลับ เพราะว่าเราเอาคันนี้มาส่งเขาแล้วขี่มาส่งซ้อนกันมาส่งอย่างดี
อ่า
เราให้ตังค์นั่งรถไฟฟ้าสายสีเขียวใช่ไหมตรงนี้
ไม่พอนะ
ไม่พอ
จริงๆมาร้านเรานี่ต้อง
เราเตรียมของเล่นไว้เยอะนะเมื่อคืนน่ะ
เออ
เยอะกว่านั้นอีก <laughs>
จริงๆมาร้านเรานี่ต้องพอรู้จักกันแล้วต้องแก้ผ้ารีวิวอะใช่เออแต่ถอนเกงแล้ว <laughs> มันร้องไห้
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่มาอีก
ไอ้น้อยอะ
เดี๋ยวไม่มาอีกทำไง
เออเดี๋ยวมันงอนเงินไปอีก นี่ก็เด็กดีนะนิสัยดี มุกเยอะ นะจะโดนทิมอยู่เมื่อคืนอ่ะ ไม่ต้องงงแล้ว
ไม่ต้องคิดเยอะ
นี่มาดิ อ้าวรีวิวไว้ยัง
ก็รีวิวไปแล้วพี่คันหนึ่ง
เออ
เปิดราคาซ้ำอีกรอบนึง
คันนี้หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพันบาท
เอ้ยมึงไปบอกดิบอกปิดเพลงหน่อยวะ
ปิดเพลงหน่อย
ปิดเพลงให้เฮียตี๋หน่อยวะ
อืม
วันนี้วันแล้ววันเล่ามีคอนเสิร์ต มึงไปสั่งเลยบอก
Slot Machine
ปิดเพลงไปก่อนให้นักร้องนั่งรอ ขอรีวิวรถก่อน
กองร้านร้านใหญ่เลยทีนี้รัวกองใหญ่เลย
เอ้าว่าไว้
หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพันบาท
อืม
คันนี้ยังไม่สตาร์ทนะ
ขนาดนี้เหรอ
ใช่ครับ
นี่พี่นี่ยังไม่เปิด
จี เอสเอ็กซ์ เอส พัน ปี
สองพันสิบห้า
สิบห้าตัวพันตัวพันตำหนิมีตรงนี้มาดู เราชอบเปิดเปิดหมด ตำหนิ หินกระเด็นใส่ หินกระเด็นใส่อย่าไปซีเรียสนะใส่กันกันเขาเรียกว่ากันเลื่อนกันเลื่อนถังนี้ก็จบแล้วนะแล้วก็มีอะไรอีกอะยาง
กันลื่น ไม่เห็นละ
สายฟ้า slick ยางสายฟ้ากึ่ง
โอ้
slick
โคตรแน่นโคตรดี
นี่ยางตัวแข็งเลย quickshifter กันล้ม upside down
กับ
โอ้โห แล้วมันไม่เท่าไหร่กันเนี่ยคันนี้
สองหมื่นหก
ไม่สองหมื่นหก เฮ้ย เท่ เสียงมันโหดจังวะ
โคตรโหดพี่
ต่อออสตินเลสซิ่ง
เขาเรียกว่าอากาศครึ้มๆแบบนี้กลัวจะง่วงกัน
ขึ้นหน้าเลย
อ่ะ
ขึ้นหน้าเลย
เอาไปเท่ากันเลยราคา
เฮ้ยโอ้โห ถูกกว่าใจของผมตอนแรกนะ
อ่ะ
หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพันบาท
เฮ้ย หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพันบาทเลย
โอ้ย
ไม่ใช่
ถูกถูกถูกไหมปะ
ใจผมจะเปิดสักสองแสนห้าพันแสนเก้าห้าอะไรเงี้ยโอ้
อืม
ไม่ก็
พายุมาไงต้องรีบรีบขาย
เอาไปเท่ากันหนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพันบาทราคานี้ราคาดีนะสดก็ได้จัดไฟแนนซ์ก็ได้สนใจ
เออ
โอ้
เบอร์โทรศัพท์เบอร์
ศูนย์หกสองแปดสามห้าสองเจ็ดสี่สอง
สีผมเนี่ย สีเหมือนอะไรรู้ป่ะ
นี่เหมือนอะไรพี่
พอคิดเห็นเห็นผมนะคิดถึงร้านตัดขนหมา
ร้านตัดขนหมา
เขาชอบแบบว่าทำไฮไลท์เป็นสีเป็นปุยหางมาเห็นไหมหางพอตัดแล้วมันเป็นพวงกระพุ่มแดงๆอ่ะ ชอบ
อะไรโดนใจอ่ะถามหน่อยอะไรโดนใจ
ไม่มีอะไรโดนใจเลยวันนั้นกินเหล้า
ผีบ้าบอ
ไม่ใช่
ฮะ
กินเหล้ามาเมา
ผีบ้าบอ
ไม่ใช่ผีบ้าหรอกผีเมียดิพี่
พี่เบา
สวัสดีครับ